สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบานชื่นแคระอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนี่นะ สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น และก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งทั้ง 4 ด้านนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แบบนี้นะ กดลงไปนิดนึงนะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้เสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ เราก็จะนับตรงฐานของเส้นที่4เราจะนับมา4ช่องนะ1 2 3 4นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาแบบนี้ก็จะชน1รอบพอดีนะเสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานช่องที่4ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ดีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่างจับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานที่ตรงกับเส้นของเขานะคะริบบิ้นก็จะมาออกหน้าเส้นของเขาเองนะด้านในนะคะค่อยๆดึงค่ะ ริบบิ้นฝั่งนี้จะเสมอตรงฐานนะแบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายนะคะจับริบบิ้นม้วนมาด้านหน้าแล้วก็ม้วนกลับไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าอีกครั้งแบบนี้นะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ อยู่ด้านล่างกลีบถัดมาฝั่งด้านขวามืออีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบนี้นะคะกลีบถัดมานะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นเส้นถัดมาตัวนี้นะ จับริบบิ้นม้วนไปด้านหลังหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังอีกครั้งแบบนี้ นี่นะจะเป็นสองรอบ อ้อมมาในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ใต้กลีบนี้เลยนะคะ กลีบถัดมานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง จับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะ แบบนี้นะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ต้นนี้จะเป็นลายดอกบานชื่นแคระสวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ